สวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Legend of Pandonia ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ คริปโตบอยก็จะมาอาบอกวิธีนะครับ วิธีการทำตัวละคร สี่ ดาวไป ห้า ดาวนะครับ ทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวปืนนะครับสายแสงนะครับที่คริปโตบอยจะทำการอัพให้ขึ้นเป็น ห้า ดาวนะครับ ส่วนวิธีการอัพเลเวลตัวละครนะครับ ก็เรามาเก็บ quest ตามอันนี้นะครับเนี่ยเก็บ quest เขาก็จะมีพวกอาหารที่จะทำให้ตัวละครของเรานะครับอัพเลเวลได้ไวขึ้นนะครับ ก็มาทำ quest ตรงนี้นะครับ ก็จะได้พวกอาหารหรือว่าลง dungeon นะครับ อย่างช่องนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีพวกน่องไก่หรือพวกอะไรมาให้นะครับ อันนี้เราก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ นี่นะครับเข้าไปเล่นแล้วได้น่องไก่มานะครับ แล้วเราก็เอาไป อัพเลเวลตัวละครของเรานะครับ ทีนี้เมื่อเลเวลตัวละครของเรานะครับ เต็มที่ สี่สิบ แล้วนะครับ สี่ ดาวนะครับเลเวลเต็มก็จะอยู่ที่ สี่สิบ นะครับ อันนี้นะครับก็เอาไปพัฒนานะครับ ส่วนตัวพวกนี้นะครับตัว เอส เอส อาร์ สี่ ดาวนะครับ เราก็จะใช้พวกนี้มาอัพตัวละครนะครับ ก็ใช้ สี่ ตัวนะครับ ตัวพวกนี้ได้จากไหนก็ได้จาก quest ที่เราทำนะครับ นี่ครับก็อ่า level up เป็น ห้า ดาวแล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้ skill เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง skill นะครับ นะครับ ก็เป็นปืนนะครับธาตุแสงนะครับ สุดเท่เลยนะครับอ่าต่อมานะครับ นักบวชนะครับของคริปโตบอยก็อ่าครบเลเวลสี่สิบ แล้วนะครับ ทีนี้อ่าถ้าเราไม่มีตัวที่เราได้จาก quest แล้วเราจะเอาตัวไหนอัพเราก็เอาจากตัว เอส เอส อาร์ ที่เราอ่าไม่ค่อยชอบหรือว่าเรามีแถวหลังอยู่แล้ว หรือว่าตัวละครซ้ำนะครับ เราก็สามารถเอามาพัฒนานะครับ เพิ่มให้เป็นอ่าตัว ของเราที่เราเลือกนะครับ ให้เป็น ห้า ดาวได้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็น tier นะครับ เพิ่มเป็น ห้า ดาวนะครับ เพราะว่ามี skill นะครับ skill ที่เพิ่มมานั้นมีความพิเศษนั่นก็คือสามารถชุบชีวิตนะครับ ตัวละครที่ตายได้ หนึ่ง ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น skill ที่ดีนะครับ ก็เลยอัพขึ้น ห้า ดาวนะครับ เพื่อจะได้ผ่านด่านได้ไวขึ้นนะครับ นะครับ ส่วน ถ้าเราอยากจะทำตัวอื่นให้เป็น ห้า ดาวบ้างนะครับ เราก็อ่านี่ครับ เอาตัวพวก สาม ดาวไปฟาร์มให้ครบเลเวล สามสิบ ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยอัพขึ้น สี่ ดาวนะครับ เพื่อมาเป็นวัตถุดิบในการอัพตัวละครขึ้น ห้า ดาวต่อไปนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคริปโตบอยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ